ยอดโควิดวันนี้ ไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่ม 18 ราย เป็นบุคลากรทางการแพทย์ 1 ราย เผยแพร่โดยกรุงเทพธุรกิจ ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 รายงาน ยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 วันนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 18 ราย ยอดผู้ป่วยสะสม 4,169 ราย ไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มรวมยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 60 ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว 3,888 ราย เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 63 เวลา 11 นาฬิกาเพจ Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 รายงานสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ประจำวันว่าประเทศไทยพบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 18 ราย ทำให้ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 4,169 ราย ไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มรวมยอดผู้เสียชีวิต 60 ราย รักษาหายเพิ่ม 8 ราย รวมผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว 3,888 ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล 221 ราย ทั้งนี้ผู้ป่วยรายใหม่ 18 ราย เป็นคนไทย 8 ราย สัญชาติสวิส 2 ราย เนปาล 1 ราย อเมริกัน 3 ราย ฟิลิปปินส์ 1 ราย เคนยา 1 ราย อิตาลี 1 ราย เดินทางมาจากต่างประเทศจากสวิตเซอร์แลนด์ 4 ราย เนปาล 1 ราย สวีเดน 2 ราย ฟิลิปปินส์ 2 ราย เคนยา 1 ราย รัสเซีย 1 ราย อิตาลี 2 ราย ลิเบีย 1 ราย สหรัฐอเมริกา 1 ราย สหราชอาณาจักร 2 ราย ผู้ติดเชื้อในประเทศเป็นคนไทย 1 ราย เป็นบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของผู้ป่วยยืนยัน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนกรุงเทพมหานคร สำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ทั่วโลกเวลา 10 นาฬิกายอดผู้ติดเชื้อรวม 69,227,000 ราย อาการรุนแรง 106,792 ราย รักษาหายแล้ว 47,982,019 ราย เสียชีวิต 1,575,612 ราย 5 อันดับประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุด 1. สหรัฐอเมริกาจำนวน 15,820,042 ราย 2. อินเดียจำนวน 9,762,326 ราย 3. บราซิลจำนวน 6,730,118 ราย 4. รัสเซียจำนวน 2,541,199 ราย 5. ฝรั่งเศสจำนวน 2,324,216 ราย ขณะที่ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 151 จำนวน 4,169 ราย ค้นหาประกันภัยโควิด-19 คลิกที่นี่